ขอบัตรประชาชนคนขับด้วยครับ ใบขับขี่ด้วย
เดี๋ยวขอขอตรวจรถด้วยนะครับ
อ่าที่ตรวจนี่มีเหตุอะไรครับ
อ๋อมี
มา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นะเขาแจ้งเขาแจ้งมาไม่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 มี
อะไร
เขาแจ้งมาไง
อะไรไม่
ไม่ใคร
เขาแจ้งมายังไงไม่ผมมีสิทธิ์นะครับ
การสิทธิ์ของคน
นะ
ครับผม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 ด่านตรวจยานพาหนะสีคิ้วครับ
อ่าผมมีสิทธิ์นะ คุณ ผมรู้ผมรู้คุณเนี่ยอ่า ท่านเป็นหัวหน้าด่านใช่ไหมครับท่านพงเทพ
เพราะ ผมเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติงาน
อ่า
ครับ
ตรงนี้เป็นเป็นอะไรครับเป็นด่านอะไร
ด่านด่านด่านตรวจ
จะตรวจ
อยู่สีคิ้วใช่ไหม
ใช่
ด่านตรวจยานพาหนะสีคิ้วเป็นด่านตามมัดเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องเสนอชื่อ
อ่าผมป้อมอ่า อ่าอ่า อ่า
เป็นด่านตรวจตามมติครม.นะครับ
อ่า ว่ามาครับท่าน
ครับเกี่ยวกับการตรวจ
อ่า
ยานพาหนะ
ครับ
สิ่งผิดกฎหมายและสิ่งต้องสงสัย
อืม
ถูกต้องไหมสิ่งต้องสงสัย
อ่าสิ่งต้องสงสัย
ครับโดย
ครับ
ครับก็มีสิทธิ์ที่จะตรวจ
อ่า อ่ามีสิทธิ์ที่จะตรวจ
ครับ
ขอบัตรด้วยครับ
ตามกฎหมาย
อ่าสงสัยอะไรผม
ขอบัตร ขอบัตรด้วยครับ
ครับ
ใจเย็นๆท่านผมคุยกับหัวหน้าท่านอยู่
เออก็แค่นั้นแหละครับครับ
ใจเย็น นะ อ่าใจเย็นๆผมก็สอบถาม
ท่านชื่ออะไรท่านชื่ออะไร
ผมป้อมประนอมนะครับ
เดี๋ยวบัตรบัตรบัตรเพื่อนให้คืนนะ
อ่า
มามาขอบัตรด้วยครับ
ผมป้อมประนอม
ครับบัตรมาลงทะเบียนหน่อยนะครับ
ผมนายประนอมลึกล้นนะครับ
ครับครับ
อ่า จากเพจเกรียงไกรไทยอ่อนเนาะ
ครับครับ
อ่า
ก็
ที่มาค้นผมเนี่ย
ก็ยินดียินดี ยินดีที่ที่ได้รู้จัก
เนาะท่านคงจะได้รู้จักเนาะป้อมประนอมนะครับ
ครับ เดี๋ยวนะครับ
อ่าผมก็อยากจะสอบถาม
คือคือ
ผมอยากจะมาสอบถามเนี่ยคือท่านเนี่ย
ครับ
สงสัยอะไรในรถผมผมขับมาดีๆผมถามว่ารถมันติดยาวมากเลยตอนนี้
คืออย่างนี้
ท่านรู้ไหมว่ารถติดยาวมากครับท่าน
เดี๋ยวครับ ไปไปดูครับแค่แค่แค่นี้
อ่ะ รถติดยาวไม่ต้องดูผมรู้ผมขับรถมาครับท่านครับ
คุณเข้ามาสองครั้งแล้ว คุณเข้ามาสองครั้งแล้ว
เออ
คุณเข้ามาสองครั้งแล้ว
ได้ได้ได้
ผมจำได้
ได้ได้
ผมมาหาด่านท่านเนี่ย
คืออย่างนี้ คือคืออย่างนี้
นี่เป็นครั้งที่สองของผมนะ
ครับ คือคือผู้โดยสารของท่านเนี่ยนะครับ
อ่า อ่าว่า
สงสัยว่าเป็นคนต่างด้าวเราก็มีสิทธิ์ตรวจใช่ไหมครับท่านควรสงสัย
ไม่ว่ากันไอ้ที่จะค้น
เพราะท่านเดี๋ยวท่านเป็นแท็กซี่ใช่ไหม
ไอ้ไอ้ที่ตรวจ อ่า
แท็กซี่สาธารณะ
อ่า
ซึ่งมีผู้โดยสารมาด้วยถูกต้องไหม
ใช่ใช่ผมไม่ได้ว่า
ครับ แล้วผมพวกผมซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานตามกฎหมาย
อืม ครับ
สงสัยว่าท่านผู้โดยสารของท่านเนี่ยเป็นคนต่างด้าวเราก็ต้องเรียกเข้ามาตรวจขอดูบัตร
อืม แล้วแล้วตรวจหรือยังครับ
ตอนนี้ขอดูบัตรแล้วเดี๋ยวจะให้ไปฉะนั้นไม่ไม่มีอะไร
แล้วแล้วว่ายังไงดูดูบัตรแล้วครับท่านแล้ว
ก็เป็นคนไทยครับก็โอเคครับครับ
อ่าคนไทยไหม อ่าแล้วจะแล้วจะตรวจ
ก็ ก็แสดงบัตรให้เราดูก็ดูบัตรแล้วก็ถือว่าเป็นคนไทย
แล้วจะตรวจค้นต่อไปไหม
ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเปิดไทยให้ดูแค่นั้นแหละครับว่าสิ่งของกฎผิดกฎหมายมีมาไหม
อ่าไม่ไม่เป็นไรคือเหตุเหตุอันควรเชื่อเนี่ย
ครับ เออ โอเคครับ
เหตุอันควรเชื่อเนี่ย
แค่นี้แค่นี้เองไม่มีอะไรเออ
มีไหม ไม่การจะตรวจค้นเนี่ย
เชื่อ
ตามปวิทยาเนี่ย
น่าเชื่อว่า
น่าเชื่อยังไงครับ
มีสิ่ง มีคนผิดกฎหมายกระทำผิดกฎหมายมาสิ่งผิดกฎหมายมา
อันนั้นตรวจไปแล้วลูกน้องของท่านตรวจตรวจหรือยัง
ตรวจแล้วครับตรวจแล้วตรวจเรียบร้อยแล้ว
ตรวจหรือยังครับท่านครับ อ่าตรวจแล้ว พอตรวจแล้วนะครับนี่คือกระบวนการผมอยากจะรู้ว่ากระบวนการของพวกพี่เนี่ยทำงานกันยังไงนะครับพอดีผมเนี่ยมาจากเพจเกรียงไกรไทยอ่อน
อ่า
ครับ
ก็อยากจะรู้
ครับ
กระบวนการการตรวจนะคุณบอกว่าคุณตรวจแล้ว
เป็นด่านของเราเนี่ยเป็นด่าน
ตรวจบัตรแล้ว
อ่า
มั่นคง
ตรวจบัตรแล้วอ่าคราวนี้ขอตรวจรถ
ครับ ตรวจรถ
อ่า
โอเคก็คือคำถามผมเนี่ยก็คือการตรวจค้นรถเนี่ย
เพราะเพราะคุณเป็นเป็นรถสาธารณะเราก็สามารถที่จะเรียกตรวจได้มีผู้โดยสารมาด้วย
อ่า ก็ใช่ผมผมก็คือ ผมก็อยากจะสอบถามท่าน
ถูกไหม เออเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ
เพราะว่าครับ
ตามเหตุใช่ไหมล่ะ
ใช่ก็เราตรวจแล้วคนทีนี้ก็ตรวจรถให้ก็เปิดท้ายให้ดูว่าไม่มีสิ่งของผิดกฎหมายไม่มียาเสพติดไม่มีสิ่งของกฎหมายไม่มีอาวุธที่ผิดกฎหมาย
อ่า อ่า อ่า
เราก็ให้ผ่านก็ไม่มีอะไรแค่นั้น คือตำรวจคือเจ้าหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย ทั่วไป
ใช่ท่านเอางี้ผมถูกแต่แต่แต่
ถูกไหมครับ เพื่อเพื่อประชาชนที่บริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ย
แต่อย่างนี้
เขาก็อยาก เขาก็อยากได้ความปลอดภัยเรามีหน้าที่รักษาความปลอดภัยโดยทั่วไป
ใช่ครับท่านท่าน
ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องไหมครับ
เราไม่ได้ว่าเราไม่ได้ว่า
เออ
อ่าในในสิ่งนั้นเราเราไม่ได้ว่า
เสร็จ เสร็จแล้วปล่อยแล้ว
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นท่าน
ไม่ไม่คนอื่นเขาจะไปเขาจะไปแล้ว
ไม่ต้องอะไร
ท่านท่านจะอยู่ต่อทำไมในเมื่อท่านของท่านไม่มี
เอ้าแล้วเสร็จหรือยังอ่ะ
เสร็จแล้วไม่มีปัญหาข้อขัดข้องในผิดกฎหมายแต่อย่างใด
เออ
ท่านก็เดินทางต่อได้
ก็ก็ ผมอยากมาเยี่ยมชมเพราะว่าผมเนี่ย
ครับ
อ่ามาจากเพจนะครับ
ครับครับ
ประชาชนเนี่ย
ก็ขอบคุณมากที่
อ่า มันรถติดตอนนี้มันเป็นเวลาเวลามันมันคนกำลังจะทำงานครับเวลาหกโมงครึ่งตอนนี้นะครับ
แต่ แต่ ครับ ก็ก็เราปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
เราเราไม่ว่า
ครับ
แต่ผมอยากจะให้ท่านเนี่ยระบายระบายรถให้มันให้มันเร็วไม่ใช่ว่าอันนี้ในการท่านจะตรวจค้นผมไม่ได้ว่าหรอกอันนี้มันเป็นหน้าที่ของท่าน
แล้วแล้ว ได้ได้ได้ ครับ ขอบขอบขอบคุณมากที่ให้คำแนะนำครับเดี๋ยวผมจะ
ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าผมก็อยากให้ใช่ใช่ผมผมก็อยากให้ท่านอำนวยความสะดวกไอ้ที่ผมลงมาสอบถามเนี่ยผมไม่ได้มาป่วนมาอะไรนะผม
ดูแลในด้านสวัสดิการอำนวยความสะดวก ครับโอเคขอบคุณมาก ครับ ครับครับขอบคุณมาก
ไอ้ด่านของท่านเนี่ยผมลงมาอันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วกับ
อันนี้เข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ
เนาะ ผมเข้าใจอยู่แล้วก็คืออยากอยากจะสอบถามว่าการตรวจค้นเนี่ยสิทธิของของ
ครับครับ
ของประชาชนเนี่ยการที่คุณจะมาตรวจค้นหรืออะไรเนี่ย
คือ เราตรวจค้นเนี่ยนะเราตรวจค้นด้วยเหตุอันสงสัย
อืม
เมื่อไม่มีข้อสงสัยคลายความสงสัยแล้วเราก็ให้ผ่านไป นะครับส่วนผู้ที่กระทำความผิด
อืม
ที่นี่ เราไม่มีปรับไม่มีไม่มีครับที่จะมาปรับตรงนี้ก็คือจับก็ดำเนินส่งศาลที่นี่มีศาลสีคิ้ว
อืมอืม
ก็ดำเนินส่งพนักงานสอบสวนสภ.สีคิ้วแล้วก็ ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายแค่นั้นเองครับ ถ้าไม่มีอะไรก็ผ่านไปถ้าเป็นคำคำแนะนำเล็กๆน้อยๆที่เป็นการการกระทำความผิดเล็กๆน้อยๆเราก็แนะนำให้แก้ไข
ก็ อ่า
พวกผม
แต่งานจะเอ่อพวกงาน
เป็นงานป้องกันปราบปราม
ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเนาะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ไอ้จราจรไม่มีนะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
อย่างนี้นะ อืม
ที่นี่ไม่มีเราจับจับถ้าพบผิดพรบจราจรเล็กๆน้อยๆเราจะให้คำแนะนำแล้วก็ไปแก้ไขไปปรับปรุง
ก็ว่ากล่าว
ว่ากล่าวครับผมแค่นั้นเองท่าน สบายใจได้ที่นี่
ท่านท่านคือหัวหน้าด่านใช่ไหมครับท่านพงเทพ
ผมผมไม่ใช่หัวหน้าผมหัวหน้าชุดปฏิบัติงานเฉยๆอ่าหัวหน้าชุดปฏิบัติงานเฉยๆครับผมท่านอยู่อยู่บ้านพักอยู่ด้านนี้แหละครับ
เอาหัวหน้าชุดอยู่ไหนอ่ะ ท่านยังไง อ๋อ
ขอบคุณมาก
แล้วแล้วแล้วป้ายเป็นชื่อของท่านไหมหรือเป็นชื่อของ
อ๋อของของนายครับของนายครับผม
ของนาย น่าจะอยู่ด้วยด้วยนะนายเนาะ
ก็อยู่อยู่ท่านท่านไปเข้าห้องน้ำตะกี้นี่ครับขอบคุณมาก
ไม่อยู่ เหรอ อ๋อมีการตรวจฉี่ไหมมีการตรวจฉี่ตรวจสารไหมด่านนี้
แค่นั้นเดี๋ยว ก็ คือคือ คือช่วงช่วงนี้
ก็ขอสอบถามท่านแล้วกันเนาะ
ครับช่วงนี้ถ้ามีเคยคนเคยมีประวัติ
อย่าป้ากันเลย อ่า
มีเหตุสงสัยมีผู้แจ้งเราหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่า
อ่า
ประวัติเคยมีเราก็จะถึงจะเรียกมาตรวจเป็นรายๆไปส่วนการตรวจมันก็จะไปก็นำส่งเข้าตรวจ
ครับ อืม
ก็ไปส่งโรงพยาบาลให้ตรวจยืนยันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ส่งโรงพักถ้าถ้าเขาเขามีนะเขายอมรับว่า
อืม
เขาเสพมาครับก็ดำเนินการตามกฎหมายครับของเราที่นี่คือดำเนินการตามกฎหมายก็ส่งโรงพักสีคิ้วอย่างเดียวพนักงานสอบสวนก็ทำสำนวนสอบปากคำแล้วก็ส่งศาล
อืม อืม
ส่งอัยการส่งศาลตามขั้นตอนของกฎหมายทุกอย่างครับท่าน
ตรงนี้เป็นตู้อะไรตามที่อ่าท่านตรงนี้เป็นหน่วยปฏิบัติการของ
เป็นเป็น เป็นด่าน
ของปสเลยใช่ไหมตรงนี้
ขับขับด่านตรวจยานพาหนะสีคิ้วครับ
อืมยัน
ขอขออนุญาตนะเดี๋ยวผมปฏิบัติงานต่อก็ดูแลลูกน้องกัน
ครับครับ อ่าให้ให้ให้ดูก่อนให้ดูก่อน
เออ
อ่าเอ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 าไป
ขอบคุณมากขอบคุณมากท่าน
ให้ให้ท่านดู เนาะ
นาย
ผมป้อมประนอมนะครับ
ครับผม
เพจเกรียงไกรใจอ่อน
มีมีมีอะไรแวะมาเยี่ยมเยียนกันได้
นะ อ่ะอยากจะดูไหมอ่ะดูดูให้ดู
ไม่ไม่ไม่ ครับครับครับอ๋อ
มันไม่มีอะไรหรอก
ครับ
ผม
ได้ได้
เราอันนี้ไม่ไม่เป็นการท่านผู้ชมไม่เป็นการตรวจคนนะเพราะว่า ให้ดูเฉยเพราะว่าจริงๆเราบริสุทธิ์จริงๆ
ครับ ก็เป็นการการทำงานครับ
อ่าเราก็สอบถามเพราะว่า ตามสิทธิ์ของเรานะครับเราสามารถที่จะสอบถามได้อันนี้ผมให้ดูเฉยนะเอาบกม่วงไปกินปะเอากล้วยไปกินปะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆก็เป็นอย่างครับที่นี่ที่นี่ไม่ไม่นั่นไม่มีอะไรครับสบายสบาย
<laughs> เออ เรา ให้ความร่วมมืออยู่แล้วแต่เราก็อยากสอบถามประชาชนเขา
ครับผมโอเคโอเคครับ ครับ
อ่าตามธรรมดา
ครับโอเคครับปิดได้เลยเดินทางต่อได้ได้บัตรแล้วเนาะไปคืนแล้วเนาะขอบคุณมากนะครับครับครับมีอะไรแวะมาเยี่ยมเยียนกันได้เด้อ
เนาะ ได้แล้วครับท่าน ก็ เราเยี่ยมเยียนอยู่แล้วแต่อ่าเอออย่างนี้เอาโอเคครับเพราะว่ามันมันยาวมากครับ
เออ ครับครับ ได้ได้ได้มีอะไรคำแนะนำกันมาบอกมามาหากันได้บอกคุยกันได้ของเราถ้าถ้ามี
อ่า ครับ
มีปัญหาเกี่ยวกับ รถติดอะไรนี้เราก็จะผ่อนคลายไปนะครับ
อันนี้อันนี้ผมไม่อนุญาตให้คุณเอาไปลงโลกโซเชียลนะครับบอกลูกน้องของท่านนะแต่ท่านเอามาเป็นงานได้นะอันนี้ท่านชื่ออะไรครับ
ไม่ไม่ไม่ลงโซเชียลไม่โซเชียล ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ
ไม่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 
สอบถามของท่านหน่อยเผื่อเขาจะเอาไปลงไง
ไม่ทีมทีมงาน ไม่ไม่เขาไม่ลงหรอก
เอาอันนี้ผมไม่อนุญาตนะท่านบอกเขาเลยนะ
พวกพวกผม ครับครับได้ได้ได้
บอกเขาเลยนะครับ
ได้เดี๋ยวผมบอกให้
บอกเลยนะ
ได้ได้ครับท่าน
อ่าผมไม่อนุญาตท่านท่านถ่ายผมนะท่านบอกเขานะ ท่านเป็นหัวหน้าเขาไหมดาบดาบพอพอดาบ
ได้ได้ได้ เออได้ได้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวทีมงานผมที่นี่ถ้าหากท่าน
ผมถือว่าผมไม่อนุญาตนะท่านนะ
เขาไม่ได้เป็นนำลงโซเชียลหรอกเพราะว่าพวกผม
อ่า
ปฏิบัติหน้าที่
ก็ท่านรู้อยู่แล้วว่าผมเนี่ยไม่มีเจตนาอะไรที่จะมาบอกบอกบอกเลยครับท่านท่านหยุดเลยหยุดเลย
ด้วยความ สุจริตใจ ครับ ครับครับ
อ่า ขนาดนายนายของท่านเนี่ยคุณยังคุณยังไม่ไม่ไม่อันนี้เลยนะดาบนะ
เพราะว่า
เนาะดาบนะ อันนี้นายท่านนะท่านไม่เกรงใจนายท่านเหรอครับเนี่ยผมมาคุยดีๆนะท่านนายดาบนะ อ่าผมคุยกับท่านดีๆแล้วนะ
รถ ผู้ผู้โดยสารท่านรอแล้วครับ
ไม่เป็นไรรอไม่เป็นไรครับ ญาติผมเอง
ครับครับก็เดินขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับขอบคุณมาก
ก็ดูแลลูก
ได้ได้ได้ผมจะดูแล
ผมก็
ที่
ฝากดูแลลูกน้องของท่านหน่อย
ครับ ที่ที่นี่ที่นี่เราเราทำงานด้วยความสุภาพสุจริต
คือ อ่าผมก็อยากผมผมอยาก
จริงใจ กับ
อ่าการทำงานผมอยาก
มีรับฟังประชาชน
ได้รับแบบนี้ครับท่านครับ
ครับรับฟังประชาชน ที่ที่ให้คำแนะนำอย่างรถติดมาบอกโอ้พี่รถติดอย่างนี้เราก็
อืม
เดี๋ยวก็จะผ่อนคลายก็ระบายไปเรื่อยๆให้
แต่ผมชอบท่านนะก็ชื่นชมท่านเพราะว่าเพราะว่าผมลงมาเนี่ยอย่างท่านนี่มีวุฒิภาวะพอดูจากคำพูดของท่านแล้วเนี่ยผมชื่นชมนะครับผมป้อมประนอมนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
อ่าเพจยิงแกใจอ่อนด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นนะครับก็ขอชื่นชมของท่านนะครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณ ขอบคุณครับ
ท่าน พงเทพนะครับ
ครับผมขอบคุณมาก
ก็ชื่นชมกับ
ครับผม
อ่าลูกน้องของท่านนะครับแต่นายนี้ก็ไม่รู้อะไรนะครับท่านก็ไปหาทำงานไปเถอะท่านนะ
ไม่ ไม่เป็นไรได้ ได้ได้ได้
<laughs> อ่าโอเคนะครับ
ไปเลยเดินทางปลอดภัยเดี๋ยวผมเปิดคำทางให้
โอเค ผมก็ได้ไปละ <laughs> ลงมาเยี่ยมชมนะครับอยากตรวจค้นอยากอะไรเราไม่ว่ากันเป็นการทำงานของเจ้าที่นะครับ
เป็นทำงานครับโดยสุจริตครับผม
อ่าเป็นชื่อด่านเลยคือดือด่านตรวจยานพาหนะสีคิ้วนะครับอ่ากองกำกับการสองนะครับตรงตรงนี้นะครับ ก็ ใครมาก็ ท่านผู้ชมมาผ่านมานะครับเป็นถนนมิตรภาพนะครับช่วงสีคิ้วช่วงเรือนจำนะครับก็ชะลอชะลอเดี๋ยวไปชนเจ้าที่เอานะครับเพราะว่าอ่าตอนนี้เจ้าที่กำลังก็ตั้งด่านนะครับ ก็โอเคนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
พี่น้องผมก็ขอกราบลากับท่านพงเทพนะครับเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับครับเดินทางปลอด
ขอบคุณครับสวัสดีครับ